กปปส.ผิดหวังท่าทีของวุฒิสภาหลังไม่เดินหน้าหานายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดเตรียมหาแนวทางเคลื่อนไหวต่อด้านสวสรรหาในกลุ่มสวคนกลางเรียกร้องให้นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเดินตามกฎกติกาของสังคมผ่านการเลือกตั้งเพื่อหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ นายวิชาญสิริชัยเอกวัฒน์และพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีสวสรรหาในฐานะกลุ่มสวสายกลางปฏิเสธร่วมลงมติถึงการหาทางออกในการแก้ไขปัญหาประเทศพร้อมเห็นว่าผลการประชุมของวุฒิสภาควรเป็นไปตามกรอบของรัฐธรรมนูญและยึดโยงกับข้อเท็จจริงว่าการได้มาของนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นเพราะกฎหมายได้บังคับเอาไว้นอกจากนี้ยังเห็นว่าอำนาจของการประชุมวุฒิสภายังมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถใช้มาตราเจ็ดแก้ไขปัญหาประเทศได้
เราเราจะต้องกลับไปดูด้วยว่าความขัดแย้งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็หาคำตอบไปพร้อมๆกันว่าไอ้ความขัดแย้งเนี่ยถ้าส่วนหนึ่งเป็นเพราะการไม่มีนายกรัฐมนตรีหรือว่ามีนายกรัฐมนตรีที่ไม่สามารถจะ ขับเคลื่อนประเทศได้โอเคแล้วเราเราก็ต้องมาหาคำตอบว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจะหานายกอย่างไร นะครับ นายกที่มีอำนาจถ้าถ้าดูรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามีนายกที่มีอำนาจมาได้ทางเดียวครับคือมาจากการเลือกตั้ง
ไม่เห็นด้วยที่จะลงมติในวันนี้ เพราะยังมีเงื่อนไขอีกเยอะที่ ถ้าลงมติวันนี้ไปอย่างที่ออกมาเป็นข่าวนะครับ ผมเชื่อว่าสร้างปัญหาสร้างเงื่อนไข และก็สร้างความรุนแรงให้กับประเทศชาติอีก สิ่งเหล่านี้ยอมรับไม่ได้ของของวุฒิสมาชิกหลายส่วนบางส่วนนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่า ทางประธานวุฒิสภาของเราจะต้องไปคุยกันใหม่ หาช่องทางใหม่ ไม่งั้นประเทศชาติจะยิ่งเสียหายมากกว่านี้ครับผม
ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ได้ขึ้นปราศัยหน้าอาคารรัฐสภาทันทีที่ทราบมติการประชุมโดยรู้สึกผิดหวังกับการทำหน้าที่ของวุฒิสภาพร้อมขอให้มวลชนอย่าหมดกำลังใจเพราะกปปส.ยังมีวิธีในการหานายกรัฐมนตรีคนกลางต่อไป ด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยยื่นหนังสือต่อนายนันทศักดิ์พูลสุข อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดก็ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสั่งห้ามมิให้นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาเสนอให้มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามมาตราเจ็ดตามข้อเรียกร้องของนายสุเทพเทือกสุบรรณเพราะเป็นพฤติกรรมเข้าข่ายสนับสนุนการกระทำความผิดฐานเป็นกบฏและเข้าข่ายความผิดฐานตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งนี้อัยการสูงสุดคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนในการพิจารณา